สบายดีสาว Mobile Legends ทุกคนกันเลยเนาะพบกับข้อยกินโน่อีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้เราก็สิมารีวิวสกินใหม่ของนาธานเนาะทุกคนกดเข้าไปในคลาสสิกกันเลยเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเรายังบ่ทันได้อันนั้นเนาะทุกคนเนาะยังเล่นฮีโร่นาธานยังบ่ครบ5ตาหรือว่า3ตานั่นเองเนาะก็เลยได้กดในคลาสสิกไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เราสิมารีวิวสกินอันนั้นเนาะเป็นสกินคอลเลกเตอร์ใหม่ของนาธานเนาะเฮ้ยเดี๋ยวๆทุกคนผู้สาว อื้อฮือโคตรสวยทุกคน นมน้อยเนาะเสียดาย <laughs> แต่ก็บ่น้อยเนาะส่ำนั้นน่ะใหญ่เติบเนาะอ่ะมาเบิ่งวิธีการเปิดตัวใหม่ของสกินนาธานกันเลยเนาะทุกคนเนาะเป็นสกินคอลเลกเตอร์เนาะทุกคนนี่ต้องบอกเลยว่า โคตรสวยทุกคนใครสายเติมนี่บ่พลาดเนาะทุกคนเนาะบ่ควรพลาดเนาะต้องบอกเลยว่าสกินนี่โคตรเท่นี่โอ้โฮอลังการเนาะทุกคนเนาะเวอร์วังอลังการเนาะสกินนี่ต้องบอกเลยว่า มันเฮ้ยมันคล้ายๆสกินจูล่งเว้ยทุกคนกับสกินโลอี้ป่ะ เฮ้ยมันคล้ายๆกันเว้ยทุกคน ทุกคนคิดออกบ่ว่าสกินโลอี้เป็นสกินคอลเลกเตอร์ของโลอี้กับสกินคอลเลกเตอร์ของจูล่งมันคล้ายๆกับสกินตัวนี้แล้วเนาะทุกคน อื้อฮือ epic ทุกคน <laughs> โอ้โฮคัน epic ทางเขาโหดนึกว่าใครเนาะทุกคนอันนี้ทางเขาโหดกว่าทางเราเนาะทุกคนอ่ะมาเบิ่งนำกันแล้วเนาะทุกคนที่จริงแล้วสกินนี้เราก็เฮ็ดไปแล้ว EP 1เนาะทุกคนนะไผบ่ทันได้เบิ่งก็ไปเบิ่งได้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราสิแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เนาะทุกคนเดี๋ยวขอพิมพ์ก่อนแป๊บนึง กูอยากสิตาย กูอยากสิบ้าตายนะทุกคน อ่ะส่วนไอเทมชิ้นแรกเขาก็ขอออกเกิบตีไวเนาะทุกคนเนาะสปีดโจมตีนั่นเองเนาะ มาเบิ่งนำกันแล้วเนาะทุกคนเนาะสกินนี่มันก็งามอยู่แล้วเนาะทุกคนอ่ะสายเติมนี่บ่ควรพลาดเนาะคือที่เราบอกไว้เนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งนำกันแล้วเนาะทุกคนว่าเราสิเล่นได้ดีอันนี้ก็เป็นตาที่2ของเราเนาะทุกคนเนาะ <laughs> หลังจากเล่นนาธานตาที่แล้วนี่ก็ จาก EP ที่แล้วเราก็บ่ได้จับนาธานแล้วเนาะทุกคนอันนี้ก็เป็นตาที่2ของเรามารีวิวอีกเทื่อนึงเนาะทุกคน มาเบิ่งนำกันแล้วเนาะว่าเราสิเล่นได้ฮอดถึงไหนเนาะทุกคน คนแซ่บหมาโทรศัพท์ค้างเนาะทุกคน นะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะส่ำนี้พอเล่นได้อยู่เนาะทุกคนมาเบิ่งนำกันเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราขอลวงเอาป้อมก่อนจังไหนอยู่ไรนัด นี่แป้งมาดิมาดิโอ้โห damage โคตรแรงทุกคนขนาดต้นเกมนะเนี่ย แล้วก็อีกอย่างทุกคนช่วงหน้าทานในช่วงต้นเกมเนี่ยมันบ่ค่อยแรงปานใดเนาะทุกคนมันต้องได้เพิ่มไอเทมจากเส้น1หรือว่า2เส้นเนาะทุกคนมันจึงจะแรงสำหรับฮีโร่นาธานเนาะทุกคนเนาะแต่มีข้อเสียแล้วก็มีข้อดีอย่างหนึ่งเนาะทุกคนข้อดีอย่างหนึ่งคือแบบตีโคตรไวเนาะทุกคนแบบ บ่จำเป็นต้องใช้ไอเทมมันก็ต้องตีไวอยู่แล้วเนาะทุกคนสำหรับนาธานเนาะใช่ไหม <coughs> เพราะว่าเราใช้สกิลถึกถ้าสกิล1กับสกิล2เราใช้ถึกศัตรูนี่มันจะเก็บ stack ให้เราแล้วก็จะโจมตีไวขึ้นเนาะทุกคนเนาะต้องบอกแล้วโคตรไวแล้วเนาะทุกคน มาเบิ่งนำกันเลยเนาะทุกคนเนาะเว้าหลายเจ็บคอเนาะ ตอนนี้ก็เจ็บคออยู่แล้วเนาะทุกคน <laughs> จังไหนรูบี้ จังไหนมาดินี่ตอนนี้เก็บ stack นี่ stack ตีโคตรไวทุกคนโอ้โหบ่ไหวแล้วทุกคนมาขอกลับป้อมก่อนเนาะทุกคนเนาะมานาเบิดเนาะ ສ່ວນທາງເຮົາກໍຈະມີນັກຍິງ3เนาะทุกคนแล้วก็นักเวท1แล้วก็นักสู้1เนาะทุกคนนักสู้ของเราก็เอาดัดแล้วก็นักยิงมอสโคปไลลาแล้วก็นักเวทก็ ไซคลอปแล้วก็เฮาเนาะทุกคนเนาะเพราะเฮาเป็นนักยิงเวทเนาะทุกคน ส่วนฝั่งนั้นก็จะมีรูบี้แล้วก็เอาดัดแล้วก็บาดังยูเรนัสมิยะเนาะทุกคนเนาะ จังไหนมาดิมาดิ รูบี้ก็ จังไหนถอยก่อนทุกคนโอ้โหบ่ไหวจะตาย มาดิมา โอ้โห แก้แค้นเนาะทุกคน มาขอกลับก่อนทุกคนบ่ไหว เมื่อกี้เราถือแก้แค้นมาเนาะทุกคนเนาะถือว่าแหงขนาดเนาะแก้แค้นสะท้อนดาเมจทุกรูปแบบเลยเนาะทุกคนเนาะสำหรับแก้แค้นเนาะต้องบอกเลยว่าเป็นอีกคาถาต่อสู้หนึ่งที่แบบโคตรจะโกงแล้วเนาะทุกคนเนาะแบบสะท้อนการโจมตีเนาะจังไหนมิยะ มาดิ มาดัดทุกคนจังไหนบินมาหาเฮาบ่ ตอนนี้เราก็ได้ไอเทมชิ้นหนึ่งแล้วเนาะทุกคนเราก็เอาไอเทมชิ้นที่2เนาะเป็นคาถาเพิ่มพลังโจมตีเนาะจังไหนมิยะเอาบ่ มาดิเอามาดิ มาดิพร้อมบวกมา จังไหน ต้องบอกเลยว่าโคตรแฮงทุกคน มิยะนี่เอาบ่ลงกันเลยทีเดียวเนาะทุกคนกระตุ้นใส่กระตุ้นแล้วก็ ไอ้เนี่ยก็ได้ไอเทมชิ้นหนึ่งแล้วที่บอกทุกคนน่าจะได้ชิ้นหนึ่งแล้วล่ะเป็นอันนั้นก็เสียงสายลมเนาะทุกคน ของเราก็จะได้ปีกแห่งโจมตีไว้เนาะทุกคน <laughs> เว้ากับเกะกะกะเนาะทุกคนเด้บิยะก็ได้ชิ้นหนึ่งเนาะทุกคนส่วนเราก็ชิ้นหนึ่งคือกันเนาะบวกกันเมื่อกี้น่ะบ่ไหวนาทานเนาะทุกคนจังใดอยู่ได้หน้าตามบ่ บ่ตามทุกคน มาเราก็เล่นตามสเต็ปเดิมของเราเนาะทุกคนเราก็ มาขอเอาป้อมก่อนเนาะทุกคนเราต้องดันเลนตัวนี้ให้ได้ก่อนเราจึงไปเลนอื่นเนาะทุกคน เจอมิยะคือเก่าเนาะทุกคนแต่กี้มิยะอยู่เลนเทิงเนาะตอนนี้เขาเจ้าก็ลงมาเลนลุ่มเนาะสับเลนเนาะ <coughs> จังไหนตีป้อมไปก่อนเนาะทุกคนบอกอีกบ่มาดิ ต้องบอกเลยว่าเราก็เตรียมสิหนีคือกันเนาะทุกคนก็ตกใจเนาะย่านมิยะมันเอาเนาะ <laughs> ถ้ามันเอาเมื่อกี้เราต้องบอกเลยว่าเสียเปรียบให้มันเนาะทุกคน มาตอนนี้เราก็ได้ป้อมมาป้อมนึงแล้วทุกคนตอนนี้เราก็ไปเลนกลางแล้วเนาะทุกคน มา ตอนนี้เราก็อยู่เลนกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเราก็จะเอาป้อมกลางอีกทีนึงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าบุยแพ้กันเนาะจากนั้นเราก็จะขึ้นไปเอาเลนเทิงอีกต่อเนาะทุกคนส่วนเลนเทิงกับป้อมแตกแล้วนะทุกคนแต่ทีมเราเข้าไปบวกเนาะอันดัดกับบินเข้าไปหายูเรนัสกับเก็บผิวยูเรนัสได้จังไหนเอาดัดฝั่งตรงข้ามกับจังไหนบาดังมาดิ ถึงสตันทุกคนมาดิมาดิเอามาดิโอ้โหทีมบุเข้าเด้บาดังสิตายแล้วทุกคน โอ้โห แหงเนาะทุกคนเนี่ยเขาก็ได้ไอเทมชิ้นที่2แล้วทุกคนเนาะส่วนเลนนุ่มก็ถึกมียาเจาะป้อมไปที่เรียบร้อยเนาะทุกคน จังไหนรูบี้ มาดิมาดิ เจ็บด้วยนะเจ็บด้วยนะ โอ้โหบ่ไหวทุกคน เดี๋ยวเขาขอไปเคลียร์เลนกลางก่อนฟึดนึงทุกคน ไลลาไปแล้วอ่ะ บ่เป็นหยังเนาะทุกคน เราก็มาเติมเลนเลยเนาะ มาเติมเลนแล้วก็สิดันยาวแล้วเนาะทุกคน เอาดันป้อม เอาจังไหนยูเรนัสมาดิ เอามันดิ สวย เอาดัดเก็บคิวยูเรนัสได้เนาะทุกคน จังไหนอาดัดมาการป้อม กับรูบี้เนาะทุกคนเนาะ ส่วนเลนถึงก็บ่มีใครดันเนาะทุกคน มา จังไหนเมยะจังหวะนี้มากันป้อมเนาะ มาดิเขาขอลวงเอาป้อมก่อนเนาะทุกคนเนาะ สวยทุกคนไลลาเก็บคิวรูบี้ได้เนาะ ตอนนี้เราก็บ่สนอีหยังเนาะขอเอาป้อมไปก่อนเนาะทุกคน ถ้าเราเอาป้อมได้หลายนี่เราจะได้เปรียบเนาะเวลาไฟทีมไฟนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวตีป้อมก่อนเนาะทุกคน
What will my home
ป้อมระเบิดว่ะ
once my work is done?
คลิป โอ้โห damage แฮงแท้ <laughs> ต้องบอกแล้วว่าฮีโร่นาธานนี่แบบโจมตีศัตรูนี่แบบบ่เกรงใจเกาะฝั่งศัตรูเลยเนาะทุกคนแบบทะวะทะลวงเกาะไปเลยเนาะทุกคนเนาะ <laughs> มีสองโต๊ะเนาะทุกคนที่ความเสียหายแบบบ่สนใจเกาะฝั่งศัตรูเนาะมีเลสลี่แล้วก็นาธานนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะมาจังหวะนี้เราขอมาเคลียร์เลนก่อนเนาะทุกคนเนาะจังได ส่วนเลนร่วมก็ถึกดันขึ้นไปสูงแล้วเนาะเลนกลางกับพอๆเนาะ อ่าฮะ มา โอ้โหมาสองทุกคนยูเรนัสกับโรบี้ เอาดัดบินมาโอ้โหมาสามมาสี่ โอ้โห ตาย อาจจะมาเยอะขนาดนี้มันมีจกตะโกนมาแล้ววะ อ่ะแต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะทุกคนเมื่อกี้เราก็เก็บคิวยูเรนัสได้เนาะทุกคนเนาะถ้าเมื่อกี้เราบ่ถึกการแก้แค้นของยูเรนัสเราก็น่าจะเก็บได้2คิวเนาะทุกคนแต่นี่มันถึกสะท้อนเนาะมา เฮ้ยอุ้ยอาดัด โอ้โหมาดิมาพร้อมบวก จังไหนจังไหนจังไหน โอ้โห อีกนิดเดียวเนาะทุกคนเนาะโอ้โห หากะตายกี่แล้วตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายเนาะทุกคนหากะตายแล้วก็เกิดมึงเอากูตายแหละ <laughs> มาจังไหนบาดัง ถึกสตันทุกคนมา เรียบร้อยทุกคนเราเก็บคิวบาดังได้เนาะทุกคนอ่ะจังหวะนี้ขอฟาร์มไปก่อนเนาะทุกคนเนาะจังหวะนี้ก็ รู้สึกว่าทีมฟาร์มของฝั่งเฮาก็รู้สึกว่ามันบ่เกิดจังไหนบ่ล่ะเนาะทุกคนเฮาก็ขอตัดบัฟไปเลยเนาะทุกคนส่วนเลนกลางกับไลลาก็ถึกเอาดัดทุบตายคาเท่เนาะทุกคนเนาะ จังหวะนี้เฮาขอตัดไปเบิดเลยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าทีมเฮาก็บ่น่าจะเกิดแล้วล่ะทีมฟาร์มจังไหนมอดครบ สวยเนาะทุกคนมียะ มาดิ มาโอ้โห มา มาดิ มา1 2 3สวยเก็บ3ได้ทุกคน มาจังไหนเอาดัดเก็บ4เลยบ่ โอ้โห บ่ทันทุกคนมันทุบก่อนนะโอ้ย นิดเดียวเองทุกคน มาจังหวะนี้ก็ตัดมาอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนอยู่เลนกลางคือเก่าเนาะทุกคนบวกกันดีเกินเนาะจังไหนโอ้โห ອຸ້ຍ ທຸກຄົນ ເຂົ້າແບບບໍ່ຄິດຫຍັງເລີຍເນາະທຸກຄົນ ເມື່ອກີ້ເຂົ້າໄປເລິກເກີນ <laughs> ກໍເລີຍຖືກຣູບີສະຕັນ ແລ້ວກໍຖືກແກ້ແຄ້ນແດ່ ແລ້ວກໍເລີຍຕາຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມາ ຈັງຫວະນີ້ກໍຕັດມາເລນກາງຄືເກົ່າເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກໍຕຽມຕົວຊິຕີຫຼອດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວໆໆ ກ່ອນຊິຕີຫຼອດ <laughs> ເອົາດັດມາດິ ມາ ມາດິ ຈັ່ງໃດ ສວຍ ເກັບຄິວອາດັດໄດ້ ຈັ່ງໃດ ເອົາຢູເຣນັສ ສວຍ ເກັບສອງ ຈັ່ງໃດ ມິຍະ ຈັ່ງໃດ ປ່າບໍ່ ປ່າ ເອົາ ເຮີ້ຍ ບໍ່ຕາຍ ຈັ່ງໃດ ໂອ້ໂຫ ບໍ່ຖືກເນາະທຸກຄົນເນາະ ເມື່ອກີ້ເນາະ ຄັນຖືກນີ້ຕ້ອງບອກເລີຍວ່າຕາຍແນ່ນອນເນາະທຸກຄົນ 100% ແນ່ນອນ. ຈັ່ງໃດ ຣູບີ ໂອ້ໂຫ ຣູບີຕາມແຕ່ເຮົາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ບາດັງກໍຈອດແຕ່ປ້ອມເນາະ ບໍ່ສົນໂລກເລີຍ <laughs> ເຄຍເລນຢ່າງດຽວບາດັງ. ດຽວທຸກຄົນ ຂໍຕັດກ່ອນນິດໜຶ່ງເນາະ. <coughs> ຕອນນີ້ກະມິຍະກະຕີຫຼອດເນາະທຸກຄົນ ສວຍເນາະທຸກຄົນ ຝັ່ງນັ້ນໄດ້ຫຼອດແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ຈັ່ງໃດ ມາ ດຽວເຮົາຂໍດັກເອົາຢູ່ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຊິດັກເອົາມິຍະເນາະ. ຈັ່ງໃດ ໂອ້ໂຫ ເອົາດັດເປີດຈຸດ ມາ ອຸ້ຍ ທຸກຄົນ ກົດສະກິວຜິດ ຕາຍຫ່າໄປດິ. ໂອ້ໂຫ ເຮົາວ່າຊິກົດອັນຕິແຕ່ເທື່ອດຽວເນາະທຸກຄົນເນາະ ເມື່ອກີ້ເນາະ ແຕ່ເຮົາຖືກໄປກົດສອງເນາະ ກໍເລີຍຕາຍເນາະທຸກຄົນ. ມາ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍຕັດມາເລນລຸ່ມເນາະ ເມື່ອກີ້ກະທີມເຮົາກະກັນຫຼອດໄວ້ໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສ່ວນຕອນນີ້ເຮົາຂໍເຄຍເລນ ແລ້ວກະຈັງຫວະນີ້ເລນກາງກະບວກກັນດີເກີນເນາະ. ຈັ່ງໃດ ມິຍະ ມາດິ ມາ ຂໍບວກ ຈັ່ງໃດ ສວຍ ເກັບສອງໄປໄດ້ເນາະທຸກຄົນ. ຈັ່ງໃດ ຢູເຣນັສ ມຶງຕາມແມ່ນໃຜວະ ນຳໄປຂ້າເລີຍລະ ສວຍ ໝົດຄົບເກັບຄິວໄດ້ເນາະ. ອາດັດ ໂອ້ໂຫ ຖືກສະຕັນ ໂອ້ໂຫ ກົດສຽງແຫ່ງສາຍລົມບໍ່ໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ຫຼືວ່າວາຍຸພິພົບເນາະ ເຮົາກົດບໍ່ທັນເນາະ. ຈັ່ງໃດ ອາດັດ ຈັ່ງໃດ ໝົດຄົບ ປັງ ລຽບຮ້ອຍ ໝົດຄົບບາດດຽວ. <laughs> ໂອ້ໂຫ ໃສ່ຄວາມກັນບາດດຽວ ເກັບສອງ ອາດັດຝັ່ງຕົງຂ້າມເນາະ. ຈັ່ງໃດ ປຸບ ລຽບຮ້ອຍເນາະ ຝັ່ງເຮົາກໍເກັບຄິວອາດັດໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຕັດມາອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ ເຮົາກໍຖືກທີມຝັ່ງຕົງຂ້າມກົດໜັກເນາະທຸກຄົນເນາະ. ບາດັງກໍດັນເລນຢ່າງດຽວເນາະທຸກຄົນ ແບບບໍ່ສົນໂລກຫຍັງເລີຍເນາະ ບາດັງເນາະ. <laughs> ຈັ່ງໃດ ອາດັດ ໂຄດແຮງອາດັດທຸກຄົນ ຝັ່ງຕົງຂ້າມບໍ່ແມ່ນຝັ່ງເຮົາ. ສ່ວນຝັ່ງເຮົານີ້ກໍແບບຮູ້ສຶກວ່າແບບແທບຈະບໍ່ມີດາເມຈແລ້ວນະທຸກຄົນ. <laughs> ຕ້ອງບອກເລີຍວ່າອາດັດຝັ່ງຕົງຂ້າມນີ້ເກີດແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ສ່ວນມິຍາກໍຕີຫຼອດເນາະທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາຂໍ ບໍ່ທັນທຸກຄົນ ວ່າຊິໄປຍາດຫຼອດມິຍາບໍ່ທັນເນາະທຸກຄົນ ຂໍເຄຍເລນໄປກ່ອນເນາະທຸກຄົນ. ລຳບາກໃຈແທ້ເດ້ ແພ້ມາຫຼາຍຕາແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ຈັ່ງໃດ ກໍຕ້ອງທຳໃຈເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າເຮົາເຈີກົດ ແລ້ວກໍເຈີທີມອີປິກເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຈັງຫວະນີ້ກໍ ດຽວໆໆ ເລນກາງທຸກຄົນ ດຽວໆໆ ໄປຕັດບັບກ່ອນບຶດໜຶ່ງ. ເຮີ້ຍ ດັນເລນກາງໄດ້ທຸກຄົນ ດັນເລນກາງໄດ້. ທີມເຮົາບໍ່ມາເວີຍທຸກຄົນ. ບາດັງດັນເລນເນາະທຸກຄົນ. ດຽວນຳຂ້າບາດັງກ່ອນ. ເຮີ້ຍ ບາດັງມັນບໍ່ສົນໂລກຫຍັງເລີຍທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ອາດັດ ໂອ້ໂຫ ມິຍະ ມາດິ ມາ.
ปั๊บ เรียบร้อยทุกคน ต้องบอกเลยว่าหนีจากมืออารัดได้เนาะทุกคน เมื่อกี้เนาะ <laughs> ຈັ່ງໃດບາດັງ ເມື່ອກີ້ນະ ມີຢານີ້ຕ້ອງບອກເລີຍວ່າທົນດາເມຈຂອງເຮົາບໍ່ໄດ້ເນາະທຸກຄົນ. ຈັ່ງໃດບາດັງ ບາດັງ ບາດັງ ມຶງເຫັນກູຢູ່ບໍ່ນີ້? <laughs> ໜ້າຈະເປັນບອດຫຼິ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ບາດັງໜ້າຈະ AFK ເກມໄປເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຈັ່ງໃດຕັດມາເລນກາງ ມາ ຢູເຣນັສ ສວຍ ສວຍ ສວຍຫຼາຍໆ ເກັບຄິວຢູເຣນັສໄດ້. ຈັງຫວະນີ້ຂໍດັນຂຶ້ນໄປຍາວເລີຍເນາະທຸກຄົນ ດັນຍາວເລີຍເນາະ. ຢາກຈົບເກມແລ້ວ ມາດິ ຄລິບບໍ່ມາວະ. ສ່ວນເລນລຸງກັບເລນເທິງປ່ອຍໄປກ່ອນເນາະທຸກຄົນ. ມາດິ ໂຣบี้ ໂອ້ໂຫ ເກືອບຕາຍໂຣบี้ທຸກຄົນ. ຈະບອກແລ້ວວ່າ <laughs> ດັນ ດັນທຸກຄົນ ດັນຍາວເລີຍ. ມາ ປ້ອມແຕກແລ້ວ ດັນຂຶ້ນອີກໄໝ? ມາດິ ມາ ເປີດອັນຕິ ບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ ເຂົ້າໄປບໍ່ໄດ້ເນາະທຸກຄົນ. ຈັ່ງໃດອາດັດຕາມໄດ້ລະ. <laughs> ໂອ້ໂຫ ເນາະ ທີມບໍ່ເຂົ້າເລີຍທຸກຄົນ. ສວຍເນາະ ອາດັດທຸບໄດ້ລາບາດດຽວເນາະທຸກຄົນ. ຈັ່ງໃດໄຊຄອບ ໄຊຄອບ ຮຽບຮ້ອຍ ໄຊຄອບກັບບາດດຽວ. ຈັ່ງໃດມີຫຍັງ ມາດິ ມາ ຈັ່ງໃດ ໂອ້ໂຫ ມັນໜີທຸກຄົນ. ເທີໂຣบี้ກໍອີກ. ຜິດພາດເນາະທຸກຄົນ ເທັກນິກຜິດພາດເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກໍຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະທຸກຄົນ. ຢ່າງທີ່ທຸກຄົນເຫັນແລ້ວເນາະ ເມື່ອກີ້ເຮົາກໍຫ້າວເກີນໄປເນາະທຸກຄົນ ເທັກນິກຜິດພາດເນາະທຸກຄົນ ກໍເລີຍຕາຍໃຫ້ມິຍະໄປເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກໍປ້ອມແຕກເນາະ ເສຍເກມໄປເນາະທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.